คุณรู้ไหมว่าในลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์มากมายหลายล้านตัว จุลินทรีย์ที่ดีเหล่านี้มีประโยชน์หลายอย่าง แต่ที่สำคัญคือจุลินทรีย์เป็นหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย อาหารที่ดีของจุลินทรีย์เหล่านี้คือไฟเบอร์ ไฟเบอร์คือใยอาหารที่ได้จากพืชผัก ไฟเบอร์เป็นสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการและขับออกเป็นอุจจาระ ดังนั้นไฟเบอร์จะช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคและสารพิษในลำไส้ และทำให้ลำไส้สะอาดด้วย นอกจากนี้ไฟเบอร์ยังมีหน้าที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งคือ ไฟเบอร์ช่วยดูดซับน้ำดี น้ำดีคืออะไร น้ำดีสร้างจากการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลในตับมีหน้าที่ย่อยไขมันเมื่อเรารับประทานอาหาร ที่มีไขมันน้ำดีจะถูกส่งมาที่กระเพาะอาหาร เพื่อย่อยไขมันเมื่อย่อยเสร็จแล้วน้ำดีจะถูกส่งกลับไปเก็บที่ตับทำให้น้ำดีเก่า ไม่น่าใช้งานแต่เมื่อเราทานไฟเบอร์ไฟเบอร์จะดูดซับน้ำดีแล้วขับถ่ายออกไปพร้อมอุจจาระ เมื่อน้ำดีถูกดูดซับออกไปทำให้ตับต้องสังเคราะห์คอเลสเตอรอลเพื่อสร้างน้ำดีขึ้นมาใหม่ มีผลทำให้คอเลสเตอรอลในตับลดลง